สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โปรแกรมซีเกมส์ 2023 วันนี้ 12 พฤษภาคม 66 ฟุตบอลหญิงไทยบู๊เมียนมารอบรอง เช็คโปรแกรมถ่ายทอดสดซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา วันที่ 12 พฤษภาคม 66 โดยรอบรองชนะเลิศฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพบเมียนมาและบาสเกตบอลชาย ลงสนามนัดที่ 2 พบสปป.ลาว เช็คช่องทางรับชมได้ที่นี่ โปรแกรมการแข่งขันและการถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 หรือซีเกมส์ 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม 66 สำนักการแข่งขันกีฬาซีเกมส์มีสมาชิกเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 11 ชาติ ได้แก่ กัมพูชาเจ้าภาพ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม บรูไน สปป.ลาว เมียนมา และติมอร์เลสเต โดยมีการชิงชัยทั้งหมด 37 ชนิดกีฬา รวม 583 เหรียญ เปิดโปรแกรมซีเกมส์ 2023 ตารางถ่ายทอดสดซีเกมส์พร้อมลิงก์ดูสดช่องไหนบ้าง และตารางผลการแข่งขันโปรแกรมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ทุกวันได้ที่นี่ โดยคมชัดลึกรวบรวมโปรแกรมนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ประจำวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม 66 ดังนี้ กอล์ฟรอบรองชนะเลิศประเภททีมหญิงเวลา 7 นาฬิกา รอบรองชนะเลิศประเภททีมชายเวลา 7 นาฬิกา คริกเก็ต T10 รอบแรกประเภททีมชายเวลา 7 นาฬิกา เปตองเริ่ม 8 นาฬิกา โปโลน้ำประเภททีมหญิงไทยพบสิงคโปร์เวลา 8 นาฬิกา ประเภททีมชายไทยพบสิงคโปร์เวลา 15 นาฬิกา กรีฑาประเภทวิ่ง 100 เมตร เริ่มเวลา 9 นาฬิกา และรอบชิงชนะเลิศเวลา 16 นาฬิกา หมากรุกจีนรอบแรกเริ่มเวลา 9 นาฬิกา จักรยานรอบชิงชนะเลิศประเภทเมสตาเวลา 9 นาฬิกา อีสปอร์ตรอบแรกประเภททีมชาย พับจี โมบาย เวลา 9 นาฬิกา ว่ายน้ำตีกบ เริ่มเวลา 9 นาฬิกา วอลเลย์บอลชายหาดรอบแรกประเภททีมหญิงเวลา 9 นาฬิกา เทนนิสรอบแรกเวลา 9 นาฬิกา แบดมินตันประเภทชายเดี่ยว รอบ 32 คน เวลา 9 นาฬิกา ประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 32 คน เวลา 9 นาฬิกา บิลเลียดเริ่มเวลา 10 นาฬิกา ฟันดาบเริ่มเวลา 10 นาฬิกา บาสเกตบอล 5x5 รอบแรกประเภททีมชายไทย พบสปป.ลาว เวลา 11 นาฬิกา เซปักตะกร้อประเภทหญิงคู่ไทย พบมาเลเซีย แข่งขันแบบพบกันหมด เวลา 12 นาฬิกา ประเภทหญิงคู่ ไทยพบสปป.ลาว เวลา 18 นาฬิกา เทควันโด พุ่มเซ เริ่มเวลา 14 นาฬิกา ฟลอร์บอลประเภททีมหญิงไทยพบฟิลิปปินส์ แข่งขันแบบพบกันหมด เวลา 13:30 น.ประเภททีมชายไทยพบสิงคโปร์ แข่งแบบพบกันหมด เวลา 15:45 น.ฟุตบอลรอบรองชนะเลิศประเภททีมหญิงไทยพบเมียนมาเวลา 19 นาฬิกา อย่างไรก็ตามช่องหลักการรับชมถ่ายทอดสดซีเกมส์ 2023 ทางช่อง T-Sport 7 ช่อง 5 TV ไฟ HD ช่อง 9 MCOT หมายเลข 30 NBT 2 HD สามารถรับชมผ่านแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ True ID ได้ดังนี้ ช่องซีเกม 1 ช่องซีเกม 2 ช่อง T-Sport 7 ช่อง 9 MCOT ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ